รถคันนี้มีตำนานไม่เล่าฟังนะเดี๋ยวขายไม่ได้ไม่เล่าคันนี้
ว่าเลยพี่ต่อเลย
ขอโทษขอขายนะขอโทษขอขายนะขอขายนะ ครับต่อไปเป็นเวฟ 110i ตัวสตาร์ทเท้านะ
20,000
ปี 2018 นะฮะรถวิ่งมาอยู่
ชาร์จ
20,800 โลนะ เงินสดป้ายแดง 40,000 กับ 600 บาท สภาพเนี้ยถ้าขายที่ร้านผมว่ามี 28,000 นะฮะ จุดสีมีรอยขีดข่วนตามใช้งานนะ สีมันออกจากจางๆแต่สวยนะวันนี้สวยผมรู้ว่าสวยนะ
23,000 บาทนับหนึ่งนับสองนับ
ต่อไปเป็นเวฟ 110i นะ ตัวปี 2019 นะฮะ มันเป็นตัวล้อแม็กตัวท็อปนะ รถใหม่ป้ายแดงนี่อยู่ 45,500 บาท ถ้าเกิดสภาพเนี้ย ผมว่าน่าจะขายถึง 35,000 นะ ตั้งขายหน้าร้าน แต่ถ้าเกิดซื้อไปใช้ถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆก็โอเคแล้ว รถวิ่งมา 18,000 โลนะ
29,000 บาทนับหนึ่งครับ
นับหนึ่งครับ
นับสองครับ
นับสองครับ
29,000
ครับพี่
เนี่ยต่อ
รถคันนี้มีตำนานไม่เล่าฟังนะ เดี๋ยวขายไม่ได้ ไม่เล่าคันนี้
ว่าเลยพี่ต่อเลย
ขอโทษขอขายนะ ขอโทษขอขายนะ ขอขายนะ
เฮ้ยพี่ขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ขนาดนั้นเหรอ
ครับพี่ มันไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรปกติ
ปกติพี่กูไม่เคยไหว้ใครพี่กูไหว้รถคันนี้แม่งคงมีตำนานที่ลึกลับมาก
อ๋อไฟติดเองไฟติดเองตอนตี 3คันนี้พี่รปภแจ้งมา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไปสถิตที่มึงแล้วกันเพียงเพียงเพียง
แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับรถนะ
มันไม่เป็นหรอกพี่แต่ถ้าไฟแม่งติดตอนตี 3ผมว่าแม่งเป็นพี่
เขาอาจจะห่วงรถพี่
รปภแจ้งมาเรื่องจริง
เหรอ
เขาบอกว่ารถคันนี้ไฟกระพริบเองตอนตี 3
ป๊าบมึงพูดอย่างนี้แล้วกูจะขายได้ไหมไอ้เหี้ยมึงพูดกันซะขนาดนี้
ขาย คนไม่ได้เป็นอะไรรถคันนี้นะไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยรถยังดีๆไม่ได้ล้มอะไรมาเขาอาจจะห่วงรถก็ได้แต่เราขอเขาแล้วก็ขายตามปกติ
พี่ครับเขาคือใครครับพี่
ไม่รู้
ไอ้ที่เขาห่วงรถคือใคร
ไม่รู้ผมเมื่อเช้าเช็ดรถผมก็ไหว้เขาขอไหว้ขอขายนะเท่านั้นเอง
แต่ตี 3ไฟติดเองกุญแจเปิดเองด้วย
ก็เนี่ยผมถึงไม่ออกมาขายเก็บไปคันสุดท้าย <laughs> ที่มันได้มาหลายๆคัน
กูจะขายถูกเลยอะกูจะขายถูกเลยอะเปิด100,000 100,000อะเปิด100,000 เอาเดี๋ยวเอาพี่รีวิวก่อนพี่รีวิวก่อน
โอ้เดี๋ยว ตัวนี้เป็นตัว GPX ตัวสปอร์ต150นะไฟเลี้ยวแปลงมานะไฟเลี้ยวแปลงมาตรงนี้ทุกอย่างดีหมดนะรถคันนี้นะรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ
15,000
66,800 บาทนะถ้าคันสภาพนี้ไปขายนะ 30,000 บาทว่าขายได้นะ
มือสอง 30,000
รถวิ่งมาอยู่ 16,000 โลนะฮะแบตเตอรี่เสื่อมนะ
ลูกค้าครับรถคันนี้เป็นระบบจิตสัมผัสนะครับลูกค้าเวลาจะสตาร์ทรถกรุณาส่งจิตให้เขาดีๆนะครับแล้วรถมันจะสตาร์ทเองโดยอัตโนมัติเป็นระบบจิตสัมผัสนะครับลูกค้าติดเองตอนตี 3นะครับด้วยเฮ้ย
อ้าวมาละ
ติดครับเสือกดับอีกครับ เทียบ คือรถที่บริษัทขาย300,000แม่งเจออะไรเยอะแยะมากมายกลางคืนบางทีลูกค้าแม่งเดินเดินอยู่กลางคืนในโกดังข้างหลังอ่ะเอ้ยแม่งมีเสียงร้องตกใจเลยอ่ะที่ไหนได้แมวแม่งเดินผ่านมีเสียงร้องแมวแมว รถทุกอย่างพี่ราคาเนี่ยแม่งอยู่ที่ตำนานพี่
ใช่พี่
รถอาจจะไม่มีอะไรแต่ตำนานแม่งขนลุกเลยพี่ดูดิเฮ้ยวันนี้ไม่รู้นะไลฟ์เสร็จกูกลับบ้านเลยนะกูไม่รอพวกมึงนะกูกลับก่อนเลยนะเคาะเลยใครเอาผู้โชคดี คุณวาวซื้อไปแล้วถ้ามึงเจออะไรดีมึงเล่าให้กูฟังด้วยนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
ราคา
21,000 บาท
21,000 หนึ่ง ไป21,000ครับคุณวาวได้ไปนะครับ
ครับ ต่อไปเป็นสกูปปี้ไอนะปี 2019 รถวิ่งมาเยอะหน่อยนะ 23,000 โลนะ 23,500 โลมือหนึ่งป้ายแดงนะถ้าออกจากทางร้านใหม่ๆป้ายแดงมีถึง 48,500 บาทสภาพเนี่ยผมว่าทำนิดๆหน่อยๆนะตั้งขายได้ 35,000
29,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
29,000 บาทนับสอง
นับสอง
29,000 บาทนับ
ต่อไปเป็น Zoomer X นะคนนี้จดทะเบียนเมื่อปี 19 นี่เองนะฮะรถวิ่งมาอยู่ 15,000 โลสภาพคันนี้สวยมากๆเลยนะสวยมากๆรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย55,000
สวยเลยพี่เดิมนะคันนี้เดิมนะ
กับอีก700 บาทถ้าคันนี้ผมว่าไปตั้งขายหน้าร้านอ่ะ 35,000 ขายได้แน่ๆรถคันนี้สภาพดีนะฮะตำหนิน้อยมากๆนะนิดนึง
เปิด 25,000 29,000เคาะเลยน่าจะเสียเวลาคุณไรไอตัวเล็กนับหนึ่ง
ครับผม นับหนึ่งครับ
นับสอง
นับสองครับ
นับ โอเคครับ
ครับต่อไปตัวนี้รถสวยนะเป็นรถเวฟ 110i ตัวดำนะรถคันนี้วิ่งมาอยู่
ลูกค้าต้องมี
18,374 โลนะรถมือสองนะเพราะว่าสภาพนี้เลยนะตั้งขายที่ร้านอ่ะมีถึง 28,000 29,000นะฮะ
255คุณเลยครับก่อนเฉยๆโอนเงินวันนี้นะครับนับหนึ่ง
นับหนึ่งครับ
ก่อนเฉยๆโอนเงินให้กูด้วยนะครับนับสอง
นับสองครับ
ไม่ใช่มึงประมูลเฉยๆแล้วไม่โอนเงินให้นะครับนับสามครับ
ครับผม คันสุดท้าย
30,000 30,000
เป็นเวฟ 110i ตัวท็อปนะล้อแม็กสตาร์ทมือเป็นรถปี 2020 นะรถยังใหม่ๆนะแล้วก็
30,000
แบตเตอรี่ดี โอเคเครื่องดีวิ่งมา 13,000 โลพูดง่ายๆรถคันนี้เดิมจาก Honda เครื่องทุกอย่างนะครบแล้วครับพี่ครับ
เอายัง รอนานแล้ว
ครับ
34,000 บาทคุณปอยนะ300,000ครับ
ขายคุณปอย 34,000 นะครับจบเรียบร้อย
ครับ